เอาครับ สิพามาเบิ่งข้าวโพดครับ โอ้ ข้าวโพดงามครับ เบิ่งฝักใหญ่แล้วครับ ฝักใหญ่แล้ว บ้งก็ลงอยู่ครับ บ้ง อันนี้มันใหม่ พามาเลาะเบิ่งข้าวโพด โอ้ บ้งก็ยังมีอยู่คือเก่าครับนี่ บ้ง เบิ่งบ้งก็ยังมีอยู่คือเก่าอยู่ครับ ข้าวโพดไหมครับ ว่า ใครอยู่ฝนตกใส่ไห้วันหนึ่งนั่น มันเหี่ยวแล้วครับ มันก็งามแล้ว มันแปลนดีจังครับ บ่หกบ่หยัง เบิ่งป่าข้าวโพดก็ยังบ่หกเลยครับ เบิ่งฝักข้าวโพดพู้นนะครับ ข้าวโพดงาม ข้าวโพดต้นบักใหญ่ออกสองฝัก สองฝักดีจังครับ นี่เบิ่งสองฝัก สองฝัก สองฝักดีจังเลย โพด โอ้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว พู้นครับ ความสูงของมันนะ สูงคักอยู่ โพด โพดงามแล้ว หญ้าก็บ่มีครับ แปลน แปลนดี แปลนดี พามาเลาะเบิ่งข้าวโพดพู้นครับ โอ้ แต่ได้อยู่ครับ แต่ได้อยู่ ข้าวโพดราคาเท่าไหร่ผมบ่รู้ เบิ่งมัน มันก็งามเพราะมัน โอ้ แปลนเออเติร์ดดีจังครับ <coughs> เบิ่ง <coughs> ข้าวโพดไหม งามคักครับ ข้าวโพดอะ งามแท้ๆ สองฝักใหญ่แล้วครับ สองฝักใหญ่แล้ว เบิ่ง โอ้ สองฝักใหญ่ๆ เลย ข้าวโพดไหม งามมาก แหล่เอ็นๆ ครับ ได้กินปุ๋ยอะ กินปุ๋ย งามคัก ได้กินปุ๋ยงามคัก โอ้ ฝักใหญ่ๆ นะครับ ข้าวโพดไหม งามคัก งามคัก โอ้ มันก็งามของมัน ข้าวโพดก็งามเพราะข้าวโพด เฮ้ย ข้าวโพดไหม ฝักไหมครับ เบิ่ง นี่ฝักใหญ่ๆ ข้าวโพด โอ้ ข้าวโพดงามคักครับ โอ้ย มันก็งามจัง สุดยอดเลย มันก็ได้ มันก็งามคัก ข้าวโพดก็งามจัง ข้าวโพดก็มีแต่ฝักใหญ่ๆ ฝักใหญ่ๆ เลย ข้าวโพดอะ ป๊าด ออกฝักยังบ่ทันได้เบิดอยู่ครับเด้ โอ้ แปน แปนดีครับ แปนดี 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 ข้าวโพด โอ้ ฝักใหญ่ดีจัง งาม งาม สองฝัก สองฝัก โอ้โห พันธุ์ข้าวโพดสองฝัก บ้งก็ลงคือเก่า แต่ว่าอันนี้พ้นอันตรายแล้วครับ พ้นขีดอันตรายแล้ว มันฝรั่ง มันญี่ปุ่น งามอยู่ มันญี่ปุ่น งาม โพดออกสองฝัก สองฝัก ใบบ่ค่อยอยากมีปานใด สองฝัก สองฝัก ดูครับ สองฝัก สองฝักหมดเลย สองฝัก สองฝัก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดติดตามให้ผมนำด้วยเด้อครับเด้อ ว่าจะได้ 30 กว่าคนหนึ่งผู้ติดตามยูทูบอะครับ นี่คือข้าวโพด มื้อนี้ก็พากันมาฉีดยาฆ่าหญ้ามันครับ เอา แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ผู้ที่ดู ผู้ที่ติดตาม